สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับยังอยู่ที่เจ้า XCMG ครับนะ XCMG เอ็กซ์ อี สองสามห้า ซี ครับ สองสามห้า ซี ถือว่า รถขุดขนาด ยี่สิบสาม ตันครึ่งครับนะ ปุงกี หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับนะ นะครับ หก บี จี หนึ่ง ครับนะ หก บี จี หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าวัดรอบเครื่องอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับนะ roller แปดตัว carrier สองตัว ไบเทคแปดสิบเซนครับนะ แต่ว่าตัวนี้น้ำหนักจะเยอะหน่อยครับนะ ยี่สิบสาม ตันครึ่งครับนะ ก็ถือว่าราคาก็อยู่ที่ประมาณ สาม ล้าน ปลายปลายครับนะ หรือว่า สี่ ล้านกว่าไม่แน่ใจ เนาะสามปลายปลายนะนะครับ ที่ผมรีวิวอยู่นี่ถ่ายอยู่ที่ ขอนแก่นครับนะ ศูนย์เปิดใหม่ที่ขอนแก่น บ้านแฮดนะอำเภอบ้านแฮด อ่าจังหวัดขอนแก่นนะครับนะ ท่านใดสนใจผมจะให้เบอร์ไปครับนะ สนใจจะดูรถขุดคาย XCMG เกรดพรีเมียมครับนะ ถือว่าสุดจัดครับนะ อ่า เกรด A จากจีนครับนะ เรามี สองหนึ่งห้า แล้วก็ สองสามห้า สองหนึ่งห้า กับ สองสามห้า นี่ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะ หก บี จี หนึ่ง ที ครับนะ Isuzu หกสูบเทอร์โบ อ่า Direct Injection นะครับ ส่วนปั๊มก็ Kawasaki เค สาม วี โอ้โห ทางนู้นเล่นเพลงฝรั่งนะครับนะ test นะ test นะ อ่าชมต่อนะครับนะ สองสามห้า สองสามห้ากับสองหนึ่งห้าพี่น้องนะ มีให้เลือกหลายคัน ส่วนอัตราการดาวก็น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะ นั่นหมายความว่ารถสามล้านก็หกแสนครับนะ น่าจะดาวประมาณหกแสนนะครับนะ อ่ะ ผมจะแอบชุด อ่าเพลงก่อนนะพี่น้องเพราะว่ามีการเปิด เปิดเพลงฝรั่ง test ดูเครื่องเสียงครับนะ นี่ครับ สองหนึ่งห้า ซี ครับนะกำลังเหมาะครับกำลังเหมาะเจาะเลยครับนะ นี่ครับ สามล้านกว่าๆเอาไปใช้ได้ครับพี่น้องนะใช้ไปเถอะสิบปีไม่มีปัญหา หก บี จี หนึ่ง ที คาวาซากิ เค สาม วี ครับนะอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูไปดูปั๊มกับเครื่องเนาะนะครับ นี่ครับจอดโอ้โห <laughs> อ่ะ ดูปุงกี โอเคครับนะเขาจะหยุดเครื่องเสียงแล้ว ถามว่า China Machine China Machine ก็ อ่าหรือว่า นำผลิตภัณฑ์หรือว่ารถเครื่องจักรหนักครับนะ XCMG เข้ามาในเมืองไทยครับนะ มีตั้งแต่เล็กสุดนี่รถขุดนี่สิบห้าครับนะ E เอ็ก อี สิบห้าครับแล้วก็มา สามสิบห้า ยู ครับแล้วก็เจ็ดสิบห้าครับนะแล้วก็มีหนึ่งร้อยสามสิบห้า สองหนึ่งห้าครับนะสามเจ็ดศูนย์ แล้วก็สองสี่ศูนย์แล้วก็สองสามห้าครับนะ แล้วก็เจ็ดสิบตันก็มีพี่น้องเก้าสิบตันก็มีครับนะแล้วก็ล้อยางหนึ่งร้อยห้าสิบครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้เจ้า อ่าร้อย ร้อยสามห้าครับนะเพราะว่าพาไปดูเครื่องก่อน ว่า หก บี จี หนึ่ง ที เนี่ยยังไม่ได้เปิดนะ สองสามห้าไง ถูกไหมสองสามห้า <laughs> ถูกนะ
ตะกี้บอกหนึ่งสามห้า
โอ้โอ้นะโอ้โหพูดผิดพูดใหม่อะ <laughs> เริ่มสีฮอนครับพี่น้องโอ้โหล็อกครับตัวนี้ ว่าจะดูปั๊มไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพาไปดูเครื่องเลย นะครับปั๊มก็ เค สาม วี ครับนะ ทั่วไป ถ้าใหญ่ๆใช้ เค ห้า วี อึ๊บ โอ้ แหมเกือบเกือบไงหลังเมื่อกี้ครับนะ อ่ะ ชุดโป๊ะครับนี่ชุดโป๊ะครับนะ ชุดโป๊ะสวิง เค พี เอ็ม ครับนะ แต่ว่าตัวนี้จะมองไม่เห็นเพครับนะเขาจะปิดสนิทเลย ปิดได้ดีครับปิดได้ดี นี่พี่น้องมาดูครับนะ Direct Injection หก บี จี หนึ่ง ที อาร์ พี ขีดศูนย์แปดครับนะ Made in Japan ครับนะ ดูก็เหมือน พี่น้องเคยเห็น Hitachi แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่งครับเหมือนเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน นะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับนะ เป็นเครื่อง Direct รุ่นเก่า ที่ดูแลรักษาง่ายครับนะ ดูแลง่ายครับนี่ครับนะสวยมากครับเครื่องยนต์ ท่านใดที่เคยใช้อยู่ครับนะนี่ ฝานี่ ตัวนี้ หก บี จี นี่ถ้าถ้าเป็นรถดำนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับนะ โอ้ พี่น้อง <laughs> ขอหายใจยาวๆเลยจะหอบครับหอบ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วบวกกับ ยืนตากแดดนานๆก็นะเป็นชั่วโมงก็ อาจจะวูบได้ครับนะชาติ เจริญทรัพย์ <laughs> เดี๋ยวอ่ะ
อาจจะเป็นโรค heat stroke ต้องดื่มน้ำเยอะๆ
ดื่มน้ำเยอะแต่ว่าบังเอิญมาเจอน้ำเย็นพอดีครับนะ เย็นเจอร้อนนี่ครับระบบ ระบายความร้อนครับนะ ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนี่
อินเตอร์
อินเตอร์คูลเลอร์เนาะแล้วก็หม้อน้ำตรงนี้เนาะ
อินเตอร์ก็คือจะกรองอากาศจะดูดเข้าเทอร์โบ ก็ต้องใช้อินเตอร์ใหญ่หน่อย
ดู ต้องใช้อินเตอร์ใหญ่นี่นี่ครับ
เพราะแรงม้ามันเยอะ
อินเตอร์คูลเลอร์ครับนะโอ้ใหญ่มากครับนะ ดูดเข้ามา ดูดเข้าเทอร์โบตรงนี้นี่
ใช่
แล้วก็ดูดตรงนี้ด้วย ดูดสองข้างเลยนี่
ใช่
นี่
มาฝั่ง
อืม
มาฝั่งไอดีกับเข้าเทอร์โบ
โอ้ไม่ค่อยเจอนั่นนี่นี่นี่ออกแบบอย่างนี้ครับนะ ถือว่าสุดจัดเหมือนกันนะพัดลมก็ใหญ่ มีอินเตอร์คูลเลอร์ครับนะ ระบายความร้อนด้วยน้ำหม้อน้ำใหญ่ นี่ครับ มีกรองข้างนอกด้วยนะ นี่ครับโอ้ ท่อไอเสียก็ใหญ่ นั้นการันตีได้เลยว่าใช้เครื่อง จากญี่ปุ่นนะพี่น้องนะเจ้า XCMG ครับนะ
Made in Japan เลยนะ
อ่า Made in Japan แล้วก็ปั๊ม Japan ครับ เอวก็ Japan ครับนะครับอ่ะ นี่ครับดูนะสองหนึ่งห้าก็เครื่องบล็อกเดียวกันครับเครื่องบล็อกเดียวกัน ปั๊มคล้ายๆกันนะเหมือนกันเนาะปั๊มก็เหมือนกัน เค สาม เค ห้า แล้วก็ boom arm ก็เสริมสามแฉกนะครับ ปกติ นี่ครับโอ้เขาโชว์ นี่ย้ายมากี่วันนี่
โอ้ย้ายย้ายมาทั้งเดือนอ่ะ
เดือนแล้วนี่ มีมี มีโรเบิร์ตของตัวเองเนาะ
ย้าย ย้ายมาจากแหลมฉบังอ่ะ
ผมมาจากแหลมบังเลย
จ้างเขาทั้งนั้นเลย
<laughs> โอ้เดี๋ยวหาโรเบิร์ตให้จ้างเลย
อืม
<laughs> เจ้าของไม่มีเลยนี่
มา มาให้เช่าหน่อย
โอ้โห หาโรเบิร์ตสามเพาให้เช่านะเนาะ
อืม
อืม เออพี่น้องนะใครมีโรเบิร์ตมาอยู่กับ XCMG ได้ครับนะ น่าจะมีงานอยู่เนาะ มีงานเรื่อยๆนี่ตัวใหญ่เนาะ อ่ะดูเจ็ดสิบห้าครับนุ่นเจ็ดสิบห้านะครับนะ ล้าน
ล้านเจ็ดห้า
ล้านเจ็ดห้าเองนะเจ็ดสิบ โอ้พอๆกับเจ็ดสิบเลยนะ แต่ว่าโอ้รู้สึกว่า arm arm จะสั้นหน่อยนะหรือไง
ไม่สั้นนะสเปคเท่ากันหมด
พอๆกันเนาะ อ่าสเปคเท่ากันหมดดิ มีให้เยอะเดี๋ยวร้อยสามห้าน้องร้อยสามห้าอยู่นู่นครับร้อยสามห้าบีก็ เบ็ดเสร็จเราบวกดอกเบี้ยได้อยู่ประมาณสองล้านแปดนะสองล้านแปดห้าประมาณนี้ครับนะ ก็ถือว่าถูกมอเตอร์เกรดนี่เท่าไหร่นะมอเตอร์เกรด
อ่าสี่ล้านเก้า
สี่สิบเก้านี่ โอ้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันหน่อยเนาะ ไปดูภายในภายนอกโอ้ยังมีผลิตภัณฑ์อีกเยอะพี่น้องนะอ้าว เล่นไปสัก สิบนาทีพอครับอ่าดู หก บี จี อีกครั้งหนึ่งครับนะ บอกว่าใช้เครื่องอะไรครับนี่ครับนะ หก บี จี หนึ่ง ที นะครับ ถือว่าเป็นเครื่อง ดูว่าเป็นเครื่องรุ่น ผมเคยเจอเยอะครับนะแต่ว่าที่ใช้นี่ บล็อกเดียวมันมีรุ่นใหม่กว่านี้ไหมเครื่อง ที่ก็ใหม่แล้วเนาะ
มันมีให้เลือกระหว่างคัมมิ่งกับอีซูซุ
อ๋อ
แต่คนไทยชอบอีซูซุมากกว่า
อีซูดีกว่าเนาะนะครับนะ อ่าเจ็ดสิบห้า เค ดับเบิลยู หก บี จี หนึ่งนะครับ ถ้าญี่ปุ่นก็เขียนว่า หก บี จี หนึ่งครับนะ อ่ะ จี หนึ่ง ที อ่ะโอเค อ่า มีให้ชมมีพี่น้อง นี่ครับฝั่งนี้ครับนะอันนี้สองหนึ่งห้าเหมือนกัน สนใจครับตอนนี้ศูนย์ที่ผมรีวิวอยู่ที่ขอนแก่นครับนะบ้านแฮด ขอนแก่น ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สี่ครับนะ หรือว่าติดต่อคุณพนุมาตรครับนะ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า หก ห้าครับนะ หรือจะสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ก็ได้ครับนะศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับหรือว่าเข้าไปดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ครับหรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ มีให้ดูหลากหลายครับ ช่วงนี้ มีแต่ XCMG ครับนะ อ่าที่อยุธยาอยุธยาแหลมฉบังครับแล้วก็ลำปางขอนแก่นครับนะ มีให้ เยอะให้เลือกเยอะครับโอ้ <laughs> โดดขึ้น โดดขึ้นโดดลงไส้จะเลื่อนแล้วพี่น้อง <laughs> นุ่งมาตัวเดียว <laughs> โอ้ยใส่ทรงในมาตัวเดียวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ โอ้ผู้ใดจะใส่มาสองตัวนี่ครับนะ ถ้าท่านดูชาติ เจริญทรัพย์แล้วก็ อ่าอาจจะอาจจะไม่ลึกซึ้งหรือว่าอาจจะดูผลิตภัณฑ์หลายๆครับก็เข้าไปดู ดับเบิลยู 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 China Machine นะครับนะดูได้หรือว่าติดศูนย์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครับนะ China Machine แห่งประเทศไทยครับนะอ่าเป็นคนจัดจำหน่าย XCMG อ่ะ เนาะ ดูแล้วก็นี่ครับ พอๆกันตัวนี้ อ่าเอ๊ผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูบั้นท้ายเขาหน่อยเนาะ นี่ครับบั้นท้ายเขา ก็เป็นทรงอย่างนี้ครับนะ อ่า ส่วนราคานั้นไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ที่สามล้านกลางกลาง สามล้าน อ่าไม่ถึงสี่ล้านนะพี่น้องนะบวกดอกเบี้ยแล้วไม่ถึงสี่ล้านครับนะ roller ครับนะสองหนึ่งห้านี่ นี่ครับ Final Drive ตัวเดินครับนะ ตัวเดินแล้วก็ roller สองหนึ่งห้านี่จะอยู่ที่ โอ้ใส่แปดตัวเลยครับนะถือว่าสุดจัดครับนะ แปดตัวกับเก้าตัวครับนะ แล้วก็เจ็ดตัวครับถ้าหนึ่งสามห้านะ นะครับก็ถือว่าใส่ได้เยอะนะครับ ถ้า roller เยอะนะครับจะดีครับนะ รองรับการกระดกได้ดีครับนะ ถือว่าสุดจัดครับอ่ะ วิดีโอชุดนี้สิบสองนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน จบด้วย <laughs> นะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดื่มน้ำกันพี่น้องนะพักอีกสักสิบนาทีเดี๋ยวมาใหม่ครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
น้ำสังขวะ